สวัสดีค่ะ วันนี้มาชำขึ้นฉ่ายกันค่ะ นี่คือขึ้นฉ่ายที่ซื้อมาจากตลาดนะคะ เราก็จะตัดส่วนที่เป็นรากออกเพื่อนำไปชำแล้วก็ส่วนใบเราก็จะนำไปประกอบอาหารกันนะคะ หลังจากที่ตัดแล้วนะคะ เราก็จะได้ชิ้นส่วนแบบนี้ค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นส่วนใบเราก็จะนำไปทำกับข้าวนะคะ ใส่ในต้มยำนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เพื่อดับกลิ่นคาวค่ะ แล้วก็ส่วนรากนี้นะคะ อย่าทิ้งนะคะ มีประโยชน์มากเลยค่ะ เราก็จะนำไปชำนะคะ วิธีชำนะคะก็ง่ายๆเลยค่ะ นี่คือรากส่วนรากที่เราตัดออกนะคะ รากเขาก็จะเยอะหน่อย เดี๋ยวเราจะใช้มีดนะคะ ตัดแต่งรากเขาออกหน่อยนะคะ เพราะว่ารากเขาเยอะไปนะคะ เราจะใช้มีดนะคะ ตัดแต่งรากเขาออกได้เลยค่ะ ตัดแต่งออกนิดนึงนะคะ ไม่ต้องยาวมาก แบบนี้เลยค่ะ
ทำแบบนี้ให้ครบทุกต้นเลยนะคะ หลังจากตัดแต่งเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ก่อนชำเราจะใช้ไม้นำร่องก่อนนะคะ
ค่ะ หลังจากที่เราใช้ไม้นำร่องเสร็จแล้วนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็กลบดินนิดหน่อยนะคะ
วันนี้เราจะชำเพิ่มในกระถางเดิมเลยนะคะ กระถางนี้เป็นกระถางที่เราชำไว้ประมาณ 2 สัปดาห์แล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่เต็มกระถางนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาชำเพิ่มให้เต็มกระถางเลยค่ะ
ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะรดน้ำนะคะ รดน้ำให้ชุ่มหน่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การชำขึ้นฉ่ายนะคะ ง่ายๆนะคะ ต่อไปเราก็จะสามารถเก็บขึ้นฉ่ายที่เราชำไว้นะคะ มาทำกับข้าวได้เลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้ออีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ